สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบจ้า รอบที่สาม
รอบที่สาม ช่วงตอนเย็นๆ แลงๆ ครับพี่น้อง
ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้วจ้ะ อีกกะตาหนึ่งเนาะ อีกกะตา มันยังเต็มอยู่
มันทันเต็มครับ
นี่ เอาไปเราอีกตาหนึ่ง สามตา มื้อนี้สิเต็มบ่
พอดีป่าอยู่ใกล้บ้านเนาะ ก็เลยหาได้
เลาะจนค่ำค่ะ
หาจนค่ำครับ ครับ เฮาลุ้นกันช่วงบ่าย ช่วงค่ำนะครับเนาะ แลงๆ 4 โมงจะ 5 โมงแล้วครับ
ไป
เอาไปลุ้นกันครับ จ้า จะได้ก่อ ไปเลยครับ สาวแนทพาไปเลย
ตาใหม่ด้วยจ้ะนี่ ถ้ามีจักดอกอยู่ ไป เอาไปต่อ
ไป ดอกแรกแหกหมานครับ ช่วงเย็นๆ แลงๆ ครับ
ได้ดอกแรกแหกหมาน ดอกงามเลยเนาะจ้ะ
บ่าย 4 โมงจะ 5 โมงแล้วเนาะ ช่วงที่สาม
<laughs> ดอกแรกแหกหมาน หมาน หมาน หมาน
ช่วงที่สามของวันนี้เนาะ
หมานดอกงามเลยจ้ะ
ครับ
ปลาใหญ่บ่ ฮอยเขาเขียวหมดแล้วพี่น้อง มาบ่ทันเขา เหลือตาเขาบ่กี่ดอก นี่คือดอกน้อย
ยังมีอยู่ครับ มีเรื่อยๆ ครับ
แค่ตูมเท่านี้เนาะ
<laughs>
เขาเหลือไว้เฮา
เหลือไว้ให้หลายอยู่ <laughs> ไปหาต่อไปครับ เอ้า ดอกครับพี่น้อง ลุ้นกันช่วงแลงๆ ครับ
ช่วงแลงก็ยังเก็บม่วนอยู่จ้ะนี่ ไปลุ้นกันไปยาวๆ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะ
<laughs> ดูงามๆ ครับ
เอ้า แมงมุมมันก็มาเข้าไปอยู่ในดอกเห็ด
ดีด
ย่างวนๆ แล้วก็เห็น
นี่สาวแนท
อีกสองดอกจ้ะ สาวแนทหวังว่าสิมาเอาหม่องนี้อย่างคักเลยเด้ แต่มาก็เห็นแต่ฮอยเขากวาดเอาไปหมดเลย เพราะสาวแนทเคยเก็บปีที่แล้ว เฮาสิเข้าไปส่องเบิ่งทางในเนาะ สิออกบ่ออกบ่ฮู้เด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกแตก ดอกสีแดงเป้งเลย
ป่ายังสมบูรณ์เนาะ
แดงงามเลยพี่น้องมึง ออกใกล้กันก็แตกว่ะ มึง ดอกนี้มันเฒ่าแล้วบ่เอา
ได้อยู่
ได้อยู่จ้า อุ้ย มาตอนนี้คือบานหมดเนาะ นี่เดี๋ยวอันนี้บานขาวอยู่ ไข่นมใส่พี่น้อง แดง แต่มันเฒ่าละ ข้างในออกจนบานแล้วนะ น้ำมันออกมันก็ออกหมดแล้วเนาะ นี่สองดอก สองตูมงามๆ มาทัน จีจีมันใครแน่จ้ะเนี่ย พี่น้อง งามงามงาม อุ้ย เด้อจ้า มาเก็บเห็ดแดงกอนำกันนี่ ตัดขาฉับๆ เลย เก็บมันมือเลยจ้ามื้อนี้ ปีนี้ย้ายลงมาออกข้างล่างเนาะ นี่มึงดอกพี่น้อง มึงดอก สิซิดแมง นี่นะ นี่นะ เคลียร์ก่อนเด้อ ค่อยๆ เปิด อุ๊ย โอ้ พุ่น พุ่น พุ่น
หลายตุ้มเลย
หลายตุ้มอยู่จ้ะ อุ้ย อันนี้ยังสีสัน
เป็นกลุ่มเลยครับ เอาเป็นครอบครัว
<laughs> เป็นอย่างแบบ นี่จ้ะ งามงาม สามดอกตัวนี้ ออกไกลๆ ใกล้ก็สี่ดอกหนึ่งนี่เนาะ กำลังออกก็มีพี่น้อง บ่เข้าใจเห็ดคือกัน <laughs> หรือว่ามันจะมีอีกอยู่ แต่ป่านี่มันไกลแฮงเนาะจ้ะ มันมาลำบาก แต่เดินเข้ามาก็บ่ผิดหวังเนาะ อันนี้คือมีดอกเดียว ขางามคัก
พี่น้อง สามดอกครับนี่
เฮ้ย เจ็ดดอก โพดโพ หมกโม่แตงด้วยนี่ มีลุ้นเต็มตาอยู่เด้อจ้านี่เนาะ อ้าว เจออีกหนึ่งตูม พี่น้อง ยังเห็นดอกเดียวเนาะ ดอกแบบงามขนาด
ต้นเลยงามเลยเนาะ
พุ่นน่ะ ตูมงามจ้ะ
น่าเจอเห็ดตาลครับ เห็ดตะไคร้
เอ้ย เจอเห็ดตะไคร้แล้วบัดนี้หั่น เห็ดตะไคร้ดง เห็ดตะไคร้หยัง เฒ่าแล้วก็มีพุ่นน่ะ โอ้ย เฒ่าทิ้งมาคักนะ เห็ดตะไคร้หยังเนี่ย มันเฒ่าทิ้งเนี่ย เนี่ย เฒ่าบ่ได้
นี่ งาม ดอกงาม
ดอนเห็ดตะไคร้บ่อันนี้ ย่างมาโซนเอาเด้อจ้ะ บ่ฮู้ที่เด้ เฮาบ่เคยได้มาเก็บมัน อันนี้ เขา เห็ดตะไคร้หน่อยกัน ตะไคร้ดงเขาเอิ้นนะ
อีกสองดอก
เห็ดตะไคร้ในป่ากอไผ่ หักหมดอะ ดอกน้อยเพิ่นก็ เห็ดตะไคร้หน่อยกันนี่ ตะไคร้ดอน ตะไคร้ดอนเขาเอิ้น อ่ะ ทั้งเห็ดแดงทั้ง
ตะไคร้ เจอตูมแล้วครับ เป็นแบบเหี่ยวๆ งามๆ อยู่
เหี่ยวๆ งามๆ เจอแดด เจอบาน งามอยู่จ้ะ สามดอกแบบ ฮอยงัวเหยียบถิ่มเต็มเลยจ้ะพุ่น จะได้เนาะ ฮอยงัวฮอยควายเขาปล่อยตามนี่จ้ะ สองดอก โอ้ย ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วจ้ะเนี่ย หาออกเมือแล้วเนาะจ้ะ ตาเฮายังบ่เต็มเลย <laughs> ตุ่มใหญ่คัก สองตุ่มจ้ะ เดี๋ยวจุ่มๆ จังซี่ให้แน่เนาะ เหมาะเหมาะ ดอกบานอีกหนึ่งดอกจ้ะ บานขาวงาม ก็ได้จ้า นี่ สองสามดอก โอ้ สีดอกนี่ หนึ่งตูมจ้า ปวกกินมัน ปวกจะแย่งกิน
แลงแล้วครับ จะลงกลับบ้านกันละ ไป เดี๋ยวถึงถนนใหญ่แล้วครับ ถึงรถที่จอดไว้ละ สรุปผลงานครับ <laughs> มีทั้งช่วงเจ๊า ช่วงบ่าย ช่วงเย็นนะครับ
โอ้ย ลุยจนฮอดค่ำเลยจ้ะเนี่ย ฝนจะมาละ มืดซื่อๆ บ่ฮู้
มืดได้ ตกครับ
กะต่านี่ช่วงเช้าจ้ะนี่
กะต่านี่ช่วงเจ๊าครับนี่ เต็มกะต่า
<laughs> กะต่านี่ช่วงบ่าย
นี่ช่วงบ่ายครับ <laughs> นี่ช่วงบ่าย
ส่วนของสาวแนทช่วง 4 โมงแลงจ้ะนี่
ช่วง 4 โมงแลงครับนี่
อันนี้มื้อเช้าคือกันอันนี้มื้อตอนบ่ายเนาะ
นี่มื้อเช้า ตอนบ่าย
เห็ดตะไคร้กับเห็ดแดง สี่กะต่าจ้ะ ถ้าแม่นเก็บตานี่มาใส่นี่ก็เต็มอยู่ตอนนี้
<laughs>
สามตาเนาะ
มีสามช่วงครับวันนี้
วันนี้เหมาทั้งวัน หาเห็ด
เหมาทั้งวันครับ
สามช่วง นี่ได้เห็ดแดงกอเลยจ้ะนี่
หมานเกินคาดอยู่ครับ
ตูมใหญ่
ตูมใหญ่
ได้ตูมก็หลาย ได้บานก็หลายอยู่
ตูมก็หลายอยู่ครับ
บานก็บานแข็ง บานขาวเนาะจ้ะ งามอยู่
ก็ค่ำก็แลงแล้วเนาะ เฮาสองคนจะลาปี้ลาน้องปิ๊กไปบ้านก่อนนะครับ
เจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับ บ่าวชัยสาวแนทเนอพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ที่กดติดตามคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับ ทั้งเพจทั้งยูทูบนะครับ มีทั้ง FC เก่านะครับ FC ใหม่กำลังมาผ่อมาดูกันนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆ ให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดนะครับเนาะ
รอฝน
รอฝน ฝนก็ยังบ่ตกครับ มืดมา
ฝนตก ครับ เฮาได้เก็บเห็ดระโงกจ้ะ
มืดมาแต่ก็บ่ตกเนาะ ครับ เอาละ ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
กลับบ้านแล้วเด้อจ้า
กลับบ้านลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ เฮาสองคนจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เยี่ยมครับ
สี่ตาเลยจ้า ครับ สี่ตา มันเหยียบน้ำ
หมดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาหลายๆ เด้อ เห็ดจะได้ออก
เก็บเห็ดตะไคร้ให้พี่น้อง เห็ดระโงกให้พี่น้องเบิ่ง